วันนี้ตื่นขึ้นมาแต่เช้า เรามีหมายกำหนดการ ที่จะไปรับน้าเป็ด ที่เดินทางมาจาก กรุงเทพ วันนี้เรานัดกันว่าจะออกจาก ห้างสยามเซอร์วิสประมาณ 6 โมงเช้า แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่ง จะมาจากทางสี่แยกเบญจมะ แล้วก็มาเจอกันที่ปั๊มลุงเขื่อน ที่บางปู แต่ก็นี่ทยอยมาแล้วทีมลิกอรู้สึกว่าจะมาก่อนนะ 3-4 คัน แล้วก็ยังมี ตามมาติดๆอีก รู้สึกว่าจะเป็น รู้สึกว่าจะมี2 คัน น่าจะเป็นพี่วิชาญกับ พี่มน แต่สำหรับทีมที่ว่ามาจากเบญจมะยังไม่เห็นเลย ไปหรือยังก็ไม่ทราบ เมื่อคืนน้าเป็ดรู้สึกว่าจะนอนที่ เขาพายดำ แล้วก็ มีกำหนดการ จะเดินทางออกจากเขาพายดำในเช้าวันที่ 13 แล้วก็มุ่งสู่นครศรีธรรมราช ไปค้างแรมที่ ราชภัฏอีก หนึ่งคืน สำหรับในวันนี้ก็ ทีมจากชมรมจักรยานนครศรีธรรมราช ก็มีหน้าที่ ต้อนรับ เพราะว่าแขกบ้านแขกเมืองมาจากทางไกลเราก็ต้อง คอย อำนวยความสะดวก ตามธรรมเนียม เราชาวเสือทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน ไม่ว่าจะมาจากไหน เราก็คือเพื่อนกัน ตอนนี้ได้เวลา6 โมง เกือบจะ6:40ก็ใกล้จะ7 โมงแล้ว ป่านนี้ ทีมของน้าเป็ดน่าจะเดินทางออกจากเขาไผ่ดำแล้ว สำหรับพวกเราก็ถ้า พบกันตรงไหนก็คงกลับที่นั่น